สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นมัคคุเทศก์น้อยของโรงเรียนสรรเพชญอัฐมาพิทยาคม
พวกเราเป็นมัคคุเทศก์น้อยของโรงเรียนสรรเพชญอัตมาพิทยาคม สวัสดีครับ ผมนายชื่อรุมผู้กินครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิชาบุญศิลป์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น และปราชญ์ชาวบ้านของอำเภอโพธิ์ประทับช้าง เราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราจะพาเพื่อนไปรู้จักแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นอะไรกันบ้าง ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ จากคำขวัญจังหวัดพิจิตรที่ว่าถิ่นประสูติพระเจ้าเสือ วันนี้เราได้พาเพื่อนๆมาที่วัดโพประทับช้าง ซึ่งเป็นถิ่นประสูติของพระเจ้าเสือ เราไปรับชมกันเลยค่ะว่า ภายในวัดมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสอบถามประวัติความเป็นมาของวัดโพประทับช้าง ว่าวัดโพประทับช้างมีประวัติความเป็นมาอย่างไรค่ะ
สำหรับประวัติความเป็นมาของวัดโพประทับช้างนะคะ วัดโพประทับช้างเนี่ยสร้างมาได้สามร้อยประมาณสามร้อยยี่สิบปีแล้วนะคะ ผู้สร้างก็คือพระเจ้าเสือนะคะ พระองค์สร้างวัดโพประทับช้างก็เพื่อรำลึกถึงถิ่นประสูติของพระองค์ท่าน
และวัดโพธิ์ช้างมีความสำคัญอย่างไรครับ
สำหรับความสำคัญของวัดโพประทับช้างนะคะ วัดโพประทับช้างนั้นเป็นโบราณสถานที่สร้างนะคะ มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ก็คือได้ขึ้นทะเบียนจากกรมศิลปากรว่าเป็น โบราณสถานที่สำคัญของชาตินะคะ
แล้วภายในวัดมีแหล่งเรียนรู้อะไรอีกบ้างคะ
บริเวณวัดนะคะก็จะประกอบไปด้วยนะคะ เขตพุทธาวาสกับเขตสังฆาวาสนะคะสำหรับเขตพุทธาวาสเนี้ยก็จะเป็นเขตที่ไม่มีพระสงฆ์อาศัยอยู่นะคะจะนับตั้งแต่กำแพงแก้วนะคะกำแพงแก้วที่เราเห็นด้านหลังนี้เป็นต้นไปนะคะพอเข้าในกำแพงแก้วเนี่ยก็จะเป็นเขตพุทธาวาสทั้งหมดภายในก็จะประกอบด้วยเจดีย์แล้วก็อุโบสถนะคะโดยมีพระอุโบสถเป็นประธานอยู่ตรงกึ่งกลางเลยนะคะในอุโบสถก็จะมีหลวงพ่อโตหรือหลวงพ่อยิ้มนะคะที่ชาวบ้านเคารพนับถือสักการะว่า ศักดิ์สิทธิ์นะคะใครมากราบไหว้นะคะแล้วก็เพื่อให้มีสุขภาพดีเนี่ยก็จะมากราบไหว้หลวงพ่อโตนะคะ บริเวณวัดโพประทับช้างเนี่ยยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหลายหลายแหล่งเลย นกแก้วที่นี่มีนับพันตัวเลยนะคะซึ่งหลักๆเลยจะมีนกแก้วอยู่สามสายพันธุ์นะคะที่นักส่องนกอ่ะมักจะมาส่องนกแล้วก็ค่ะนอกจากโบราณสถานนอกจากนกแก้วแล้วนะคะก็ยังมี สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่บ้านเรามีนะคะก็คือหิ่งห้อยนะคะหิ่งห้อย
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นมัคคุเทศก์น้อยของโรงเรียนสรรเพชญอัฐมาพิทยาคม
สวัสดีค่ะพวกหนูนะคะเป็นมัคคุเทศก์นะคะจากโรงเรียนสรรเพชญอัฐมาพิทยาคมค่ะมัคคุเทศก์ฝึกหัด
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สวนส้มโอขุนทอง ซึ่งเป็นของดีของอำเภอโพประทับช้าง
จากคำขวัญที่ว่ารสเด็ดส้มท่าข่อยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมสวนพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
คุณอา
ครับ
พื้นที่กว้างอย่างนี้คุณอามีสวนส้มโอกี่ไร่คะ
พื้นนี้พื้นที่นี้สี่สิบไร่ครับ
แล้วมีส้มโอพันธุ์อะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขาวน้ำผึ้ง ส่วนใหญ่นะครับ
แล้ววิธีการดูแลรักษาต้นส้มนี้ยากไหมครับ
ก็ไม่ยากเท่าไหร่ก็ก็รดน้ำ อาทิตย์ละสองครั้ง ครั้งละประมาณ สิบสองชั่วโมงประมาณนั้น
แล้วตอนนี้ส่งขายยังไงคะ
ก็ส่งขายก็มีสอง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 อย่างก็คือว่า บางส่วนก็ส่งในประเทศและนอกประเทศอย่างนอกประเทศก็จะมีตามลงอ่ะจะมาตัด เองกับชาวสวนตัดไปให้ ก็ราคาก็จะแล้วแต่การตกลงกันถ้า เป็นนอกก็จะราคาดีหน่อยก็เป็นในตลาดก็ ย่อมลงมารู้คือผิวไม่ค่อยดีแต่ถ้าไปนอก การมาแล้วก็
หลังจากที่เราได้ไปดูสวนส้มโอของคุณอาพิเชษแล้วนั้น เราได้เรียนรู้การปลูกและดูแลส้มโอ แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นที่เราจะพามาก็คือ ศูนย์ส่งออกส้มโอของคุณเจมส์ฟู้ดค่ะ เราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอาครับผมอยากทราบว่าถ้าเกิดได้ส้มจากเกษตรกรมาแล้วนะครับ มันจะมีขั้นตอนกรรมวิธีการทำยังไงเมื่อส่งออกไปนอกครับ
อ่ะ ก็เริ่มแรกจะมีทีมงานเข้าไป คิว ซี ของในสวน แล้วก็คัดโดยประมาณประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คัดมา เข้ามาที่ลงพอมาถึงลงปุ๊บมาถึงขั้นตอนนี้ก็จะมีแผนก คิว ซี แยกผิว แยกไซส์อีกทีนึงก็จะอย่างที่นี่ก็จะ เข่งแดงก็จะเป็นผิว เอ บี แยกเป็น เอ บี อ่ะเข่งเขียวก็จะแยกเป็น ซี อ่ะ ส่วนเข่งน้ำเงินก็จะเป็นส้มตลาด อ่ะ หลังจาก รัดสายรัดกล่องเรียบร้อยแล้ว แผนกจัดพาเลทเขาก็จะเอามาจัดเรียงเข้าพาเลทก็คือตาม number เพื่อเพื่อรอขึ้นตู้ นะ พอได้ปริมาณครบหนึ่งหนึ่งตู้ก็คือโดยประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง กล่องครบหนึ่งตู้เราก็จะ จัดคนงาน ขึ้นตู้เพื่อส่งออกไปต่างประเทศให้ลูกค้า
ขอขอบคุณคุณอาที่ให้ความรู้ตั้งแต่การรับซื้อส้มถึงการขั้นตอนสุดท้ายในการส่งส้มไปต่างประเทศขอบคุณครับ
นอกจากส้มโอที่สร้างรายได้โดยการส่งออกต่างประเทศแล้วนั้น ชุมชนบ้านโพประดับช้างยังมีการนำส้มโอมาทำเป็นของฝาก ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนอีกด้วยค่ะ นั่นก็คือส้มโอแก้วสีรสและส้มโอแก้วสีรสมันคืออะไร เราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนส้มโอแก้วสีรส
ตำบลโพประช้างยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับป้าแก้ว ผมอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นของการทำส้มโอแก้วสีรสเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
โอเค คือในการทำเนี่ยมันมีการปลูกส้มโอกันเยอะ เนาะพอปลูกแล้วก็ มันจะดกเกินไปตัดแต่งกิ่งมันก็ติดตัดกิ่งติดกิ่งลงมา เราไม่ได้เอาส้มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์มามาขายเพราะนั่นมันแพงเอกมามาทำมันแพง เราก็เอาส่วนที่เขาตัดแต่งทิ้งหรือเออแต่หรือดกเกินไปเนี่ยเราก็เอาส่วนนั้นมาทำมาแปรรูป ให้มันเป็น ลักษณะที่ว่าเพิ่มรายได้ ใช่ไหมคะแล้วก็ ก็ทดลองทำ ทดลองทำเสร็จแล้วมันก็ได้ได้ประโยชน์ก็เกิดทำขึ้นมากลุ่มนี้ ทำให้มีรายได้เกิดในหมู่บ้าน
แล้วส้มโอพันธุ์อะไรบ้างคะที่สามารถนำมาทำเป็นส้มโอแก้วสีรสได้
ได้ทุกพันธุ์นะคะส้มโอ พันธุ์ท่าข่อยพันธุ์ทองดีขาวแตงกวาอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ดีที่สุดคือส้มโอพันธุ์ท่าข่อย พันธุ์ท่าข่อยมีกากเส้นใยเยอะ
ถ้าเพื่อนๆนะคะ แวะมาเที่ยววัดโพประดับช้างก็สามารถปักหมุดมาที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนส้มโอแก้วสีรสตำบลโพประดับช้าง สามารถมาเลือกช็อปกันได้เต็มที่เลยค่ะ
นอกจากส้มโอกวนแล้วยังมีอีกหนึ่งอาชีพ
นั่นก็คือกระปุกออมสินของพี่อารีบ้านมังกะโดน ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับพี่เขากันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จุดเริ่มต้นของการทำกระปุกออมสินมาจากอะไรคะ
ก็ตกงาน จากกรุงเทพแล้วก็มาทำกระปุกออมสินค่ะ
แล้วขั้นตอนการทำกระปุกออมสินจากเซรามิกกับปูนพลาสเตอร์เนี่ยมันทำยังไงครับพี่
ก็เอาปูนมาผสมน้ำ แล้วก็เอามาใส่สองรอบ สองรอบแล้วก็แกะมันก็ได้อย่างนี้
แล้วตอนนี้นะคะ กระปุกออมสินเนี่ยได้มีการส่งออกไปที่ไหนบ้างคะ
มีภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน
แล้วอย่างนี้ปกติสั่งที่สั่งเนี่ยจะเป็นลายลายไหนคะที่แบบ
ส่วนมากจะเป็นลายหมูจ้ะ หมู ที่ขายดีที่สุด
และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์กระปุกออมสิน
จากพี่อารีบ้านวังกระโดนอำเภอโพประทับช้างครับ
และถ้าเพื่อนๆผ่านมาอำเภอโพประทับช้างก็สามารถแวะมาซื้อเป็นของฝากได้นะคะ ค่ะ กระปุกออมสินของชาวบ้านวังกระโดน ก็เป็นอีกแหล่งเรียนรู้หนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน แหล่งเรียนรู้สุดท้ายที่เราจะพามาในวันนี้ก็คือ แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มเกษตรอินทรีย์และการเพาะเห็ดค่ะ
ไปครับ ไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้ราคาเหรอก้อนละสิบบาท อันนี้ก้อนละสิบบาท อันนี้ก็เหมือนกันอายุการเก็บเกี่ยวมาได้แล้วสามเดือนครึ่ง เวลาสามเดือนครึ่ง มันจะหมดแล้วใช่ไหมเชื้อมันจะหมดเราก็เอามาตัด ตัดหน้าออก ซึ่งจะเอาคอพลาสติกเอาไปใช้รีไซเคิลอย่างที่บอกเมื่อกี้
ขอบคุณนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะเห็ดอินทรีย์นะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้พวกเราพาเพื่อนๆมารับความรู้และประสบการณ์ จากท้องถิ่นและป่าชาวบ้านที่พวกเราอาศัยอยู่ มีทั้งการเพิ่มรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งทางโรงเรียนได้มีการวางแผนโครงการสร้างอาชีพภายในโรงเรียน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนอีกด้วยค่ะ
สำหรับพวกเรามัคคุเทศก์น้อยโรงเรียนสรรเพชญอัฏมาพิทยาคม
อำเภอโพธิ์รับช้าง ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมมาเช็คอินกันนะคะ
บ๊ายบาย